เดินทางจากไทยไปบราซิลใช้เวลาเดินทางกี่ชั่วโมง เมย์เดินทางมาบราซิลโดยสายการบินกาตาร์ค่ะ เดินทางจากสนามบินสุวรรณภูมิไปที่โดฮานะคะ ใช้เวลาประมาณ เจ็ด ชั่วโมงค่ะ และไปพักเครื่องต่อที่สนามบินโดฮานะคะ บราซิลจะไม่มีสายการบินตรงค่ะ ตามกำหนดการแล้วเมย์พักเครื่องอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงครึ่งค่ะ และเดินทางต่อนะคะจากสนามบินโดฮานะคะ ไปสนามบินเซาเปาโลนะคะ อีก สิบสี่ ชั่วโมง สิบ นาทีค่ะ โดยระยะเวลาเดินทางทั้งหมดเลยนะคะ จากประเทศไทยไปบราซิลนะคะ จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง ชั่วโมง สามสิบห้า นาทีค่ะ คนไทยมาบราซิลไม่ต้องมีวีซ่านะคะตมที่บราซิลจะสแตมป์วีซ่าให้กับคนไทยเลยเป็นวีซ่าท่องเที่ยวอยู่ที่ เก้าสิบ วันค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมานะคะก็คือพาสปอร์ตวัคซีนค่ะ ต้องไปฉีดวัคซีนไข้หวัดเหลือง Yellow Fever นะคะ ซึ่งจะมีแค่บางโรงพยาบาลเท่านั้นในประเทศไทยที่รับฉีดนะคะ ของเมย์ไปฉีดที่โรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทค่ะ เมืองที่เมย์อยู่นะคะ จะเป็นเมืองโซโลกาบาค่ะ ห่างออกมาจากเซาเปาโล สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ เป็นเมืองเล็กๆที่น่าอยู่เลยค่ะ